เจ้าสบายดี เมื่อนี้เขาจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ก็คือ เครื่องผลิตน้ำจากอากาศเนาะโดยที่บ่ต้องใช้ถังน้ำโดยบ่ต้องต่อน้ำ ก็คือ เรื่อง ระบบการเฮ็ดเวียกของมันก็คือหนึ่งก็เสียบไฟหลังจากเสียบไฟแล้วบ่ต้องเอาน้ำเอาอย่างมาใส่ก็คือเขาจะมีการปิดเปิดอันนี้คือเปิดน้ำ อ่า หลังจากที่เปิดไฟขึ้นแล้วมันจะมีการ เฮ็ดเวียกของเครื่องจักรมันจะผลิตน้ำด้วยอัตโนมัติของมันเองเขาสามารถที่จะเอาน้ำออกมาได้กินก็คือเป็นน้ำที่สะอาดโดยที่บ่มีสาร เปื้อนอะไรผลิตน้ำด้วยการปรับเปลี่ยนจากอากาศมาเป็นน้ำเนาะแล้วก็ คือเครื่องนี้เป็นเทคโนโลยี ที่ทันสมัยผลิตมาจากประเทศเกาหลีเดี๋ยวทดลองกินให้เบิ่ง ต่อจากนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ใช้เครื่องผลิตน้ำเนาะเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหนึ่งเราจะเสียบปลั๊กไฟก่อนเนาะ หลังจากที่เสียบปลั๊กไฟแล้วก็คือเขาจะมี การปิดเปิดสวิตช์ไฟ หลังจากเปิดสวิตช์ไฟแล้วเขาจะมารอท่าให้เครื่องจักรมันดูดเอาอากาศเพื่อที่จะไปผลิตน้ำ ออกมาเขาจะรอท่า ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะหนึ่งชั่วโมง เขาจะมีวิธีการที่จะดูเบิ่งในตัวเลขว่ามันได้น้ำสำใดน้ำจะพอกินบ่ถ้าเรามีน้ำออกขึ้นมาแล้วมันจะมีตัวเลขบอกถ้าได้น้ำแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดน้ำออกมาใช้กินได้เลย ต่อจากนี้เราจะมาแนะนำให้ระบบการให้เรียกของเครื่องเนาะ มันจะมีตัวเลขบอกให้ก็คือแถวที่หนึ่งมันจะเป็นอุณหภูมิในอากาศแล้วก็จะ ข้อตัวที่สองจะเป็นความชื้นแล้วก็ตัวที่สามนี่จะเป็นการกลั่นกรองน้ำลงมาเข้าในถัง แล้วก็มันจะมีเป็นแถวนี่คือมันจะมีเรื่อง ถังน้ำมันเต็มหรือบ่เต็มเนาะแล้วก็ ตัวที่ต่อมาก็คือมันจะเป็นการผลิตน้ำ ออกมาแล้วจะมาฆ่าเชื้อด้วยระบบแสง ยู วี แล้วก็จะตัว เขียวๆนี่ก็จะเป็น ระบบความร้อนความเย็นให้ให้น้ำเย็นหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะแนะนำให้เพราะว่าเครื่องนี้ทุกเครื่องจะมีคู่มือให้เบิ่งให้อ่านว่าระบบการเฮ็ดเวียกของแต่ละเครื่อง มันจะเป็นอะไรมันจะอยู่ในนี้เนาะ ทุกท่านที่สนใจอยากได้เครื่องผลิตน้ำจากอากาศเครื่องนี้ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายผู้ที่มาแนะนำท่าน หรือสามารถติดต่อตามเบอร์โทรข้างลุ่มนี้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจกับผู้ที่สนใจนำขอบใจหลายๆ